สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนส่วนหลักในการทำนายดวงของผมนั้นก็เป็นไปตามที่ได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ทุกประการนั่นเองเพียงแต่บางขั้นตอนนั้นผมจะตัดออกไปนะครับผมเพื่อที่จะให้คลิปมันสั้นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองแต่จริงๆแล้วตัวผมเองนั้นก็ได้มีการทำตามขั้นตอนทุกกระบวนการเพียงแต่ว่าตัดออกจากคลิปเท่านั้นเองนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีธนูครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางท่านนั้นทำงานอยู่ใน Head Office ซึ่งมีคนจำนวนเยอะๆหรือไม่บางท่านนั้นทำงานอยู่ในสายผลิตนะฮะเช่นพวกโรงงานต่างๆอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็มีพนักงานเป็นจำนวนมากหรือว่าคนค้าคนขายที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับทางด้านของลูกค้ามากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัย ถ้าหากว่ามีไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายหรือว่าคนที่จะต้องไปเจรจางานใดๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าการงานของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่งเดี๋ยวไปนู่นมานี่นะครับหรือไม่นะฮะตัวท่านเองนั้นก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้คนแผนกนั้นแผนกนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ดวงชะตาของท่านคล้ายๆกับว่าเป็นดวงชะตาชีพจรลงเท้าและที่สำคัญก็คือว่าจะไม่ได้อยู่นิ่งจริงๆนั่นเองนะครับงานค่อนข้างหนักเหนื่อยพอสมควรจะคล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สิบไม้เท้าไพ่สิบไม้เท้าก็เช่นเดียวกันนะครับว่าดวงการงานของท่านนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆถ้ามีไพ่ใบนี้งานค่อนข้างหนักเหนื่อยความรับผิดชอบเยอะนั่นเองนะครับชาวราศีธนูครับ ชาวราศีธนูดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับเวลามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคน สะสมประสบการณ์มานานว่างั้นเถิดนะครับ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างถ่องแท้ หากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ รีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตไปที่ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับไม้เท้าต่อกันเลยก็แล้วกันไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า ก็คล้ายๆกับไพ่ Queen of Wands นั่นเองนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูนั้น ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจางานขาย คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นฝ่าย marketing ที่จะต้องไปพบปะกับลูกค้าไปนำเสนองานไป present งาน ก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับตัวท่านเองถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ดวงชะตานั้นจะได้เดินทางไม่ได้อยู่นิ่ง หรือถ้าไม่ได้เดินทางก็หมายความว่าจะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนจำนวนมากนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดก็เช่นเดียวกันนี่คือไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือว่าจุดเด่นของท่านนั้น คือเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในการพูดคำพูดคำจาของท่านนั้น จะทำให้ตัวท่านเองประสบความสำเร็จถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีธนูต้องไปพบปะกับลูกค้า ต้องไปเจอคนจำนวนมากๆ เรื่องของบุคลิกเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยส่วนเสริมนะครับทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าต้องดูแลตัวเองบุคลิกลักษณะอะไรต่างๆ พวกนี้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Knight of Cups เนี่ยก็ยังตีความหมายคล้ายๆกันว่า ดวงการงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์คำพูดคำจาของท่านสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับคนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนั้น มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน บางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่าได้ไปรับตำแหน่งยังที่ใหม่สำหรับท่านที่ทำงานรับราชการ หรือว่าอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งมีสาขาจำนวนมาก มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานใหม่นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้ผลด้านดีด้านบวกกับชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นี่นะครับยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีธนูนั้นจะมีโอกาสได้เดินทาง เช่นเดินทางไปประชุมสัมมนาไปพบปะกับลูกค้าไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้นอนอยู่ที่บ้านสักสามวันห้าวันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระยะยาวก็คือว่าย้ายที่พักไปอยู่ใกล้กับที่ทำงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็ได้ไพ่ Temperance หรือว่าไพ่คนเทน้ำยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีธนูท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนี่จะดีไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบกการขนส่งเข้าของการเป็นไรดงไรเดอร์รวมไปถึงนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางเรือการขนส่งทางอากาศนะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ใบนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันต่างๆพวกนี้จะถือว่าดีนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาซึ่งจะมีการสอบปลายภาคนี่นะครับก็หมายความว่าจะกำลังวุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือการเตรียมตัวอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีการสอบก็หมายความว่าผลคะแนนต่างๆนี่จะออกมาดีนั่นเองนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีบางทีผู้ที่เกิดราศีธนูที่ทำงานนั้นอาจจะได้ไปอัปเดตความรู้ใหม่ๆนะฮะไปอบรมสัมมนาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไม่บางท่านถ้ามีไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาหลายๆท่านนี่นะครับงดเหล้าเข้าพรรษาก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นสนใจในธรรมะปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ไหว้พระในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าได้ไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยนี่ตีความหมายได้หลายอย่างนะครับบางทีบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้เจอมานานมากๆเลยนะครับอาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมมัธยมหรือว่าเพื่อนๆที่เรียนจบมหาวิทยาลัยไปด้วยกันแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันจะมีโอกาสได้เจอกันด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าเจอกันในโลกโซเชียลสื่อออนไลน์แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่หกถ้วยนี่ยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการค้าการขายของผู้ที่เกิดราศีธนูธุรกิจใดๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กนี่จะดีเช่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนเด็กอย่างนี้เป็นต้นคนที่ทำเนอร์เซอรี่คนที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะฮะอันนี้จะถือว่าดีมากๆคนที่ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของเด็กของวัยรุ่นพวก gift shop อย่างนี้ก็ได้หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กจริงๆเช่นพวกเสื้อผ้าเด็กของเด็กเล่นอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ใบนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่แปดเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดี นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ด้วยนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนทำมาค้าขายคนที่ลงทุน ค้าขายไปแล้วลงทุนไปแล้วจะมีโอกาสได้ผลกำไรคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญไพ่ใบนี้ถือว่าถูกโฉลกมากๆกับไพ่แปดเหรียญจะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆอีกอย่างหนึ่งตัวท่านยังมีไพ่ใบนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่หกเหรียญไพ่หกเหรียญนี่ก็หมายความว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูในช่วงนี้เดี๋ยวจ่ายค่านั่นเดี๋ยวจ่ายค่านี่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับในช่วงนี้หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้เอาเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งบางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะเอาเงินนี่นะครับไปบริจาคทรัพย์บริจาคทานทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาหรือว่าบริจาคเงินบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบริจาคเงินเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่หกเหรียญนี่นะฮะยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยระวังไว้ด้วยว่าจะถูกยืมเงินนั่นเองนะครับตัวท่านเองแก้เคล็ดได้ด้วยวิธีการนี้นะฮะก็คือไปหยิบยืมเงินเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวก่อนสักร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นยืมไปสักวันหนึ่งนะฮะก็เอาไปคืนเขาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหลักในการแก้เคล็ดสำหรับไพ่ใบนี้หรือไม่นะครับไพ่หกเหรียญเนี่ยมันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อผู้ที่เกิดราศีธนูท่านใดที่ให้คนหยิบยืมเงินไปหยิบยืมไปนานแล้วแต่ว่าเขาไม่คืนสักทีว่าจะคืนก็คืนก็ไม่คืนสักทีนะครับอยู่ๆเขาจะเอามาคืนนะฮะในช่วงของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีธนูกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สองถ้วยถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่เป็นบุพเพสันนิวาสคนที่เคยทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมขันมาก่อนอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่สองถ้วยมันยังตีความหมายได้ว่าหรือไม่ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ไว้ใจได้เพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนไพ่หกถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดราศีธนูหยิบได้ไพ่ใบนี้จะได้คนรักคู่รักที่มีบุคลิกหน้าตาอ่อนกว่าวัยหรือไม่ก็คือว่ามีอายุอ่อนกว่าท่านค่อนข้างเยอะห้าปีสิบปีหรือว่าห่างกันเป็นรอบหรือว่าห่างกันหลายรอบในลักษณะแบบนี้ดวงได้แฟนเด็กดวงกินเด็กนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้สำหรับคุณผู้ชายที่เกิดราศีธนูจะตรงกันข้ามกับคุณผู้หญิงที่เกิดราศีธนูถ้าหากว่าหยิบได้ไพ่หกถ้วยนั้นคนรักคู่รักของชาวราศีธนูคนรักคู่รักของคุณผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับในกรณีที่ชาวราศีธนูนั้นเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับขัดใจกันโกรธกันงอนกันหรือว่าเลิกรากันไปมีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาคบกันใหม่มาคุยกันใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่เพราะว่าไพ่หกถ้วยนั้นเป็นไพ่ลมพัดหวนนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษี ไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมากกว่านั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยต้องยอมรับนะครับว่าผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่พูดจาดีมีวาทศิลป์ในคำพูดและที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตัวรักการแต่งตัวรักสวยรักงามคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้ชายที่แบบไม่ใช่แบบผู้ชายขาลุยนะครับอาจจะเป็นคนที่สำรวยสำอางซะหน่อยหนึ่งในลักษณะแบบนี้เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่สะอาดสะอ้านดูเรียบเรียบกริบแล้วก็วาทศิลป์ก็ดีฉะนั้นตัวท่านเองนี่นะครับในการที่จะไปจีบสาวในการที่จะไปคบใครเนี่ยบอกได้เลยว่าเสน่ห์เหลือล้นจริงๆนะครับและไพ่ใบนี้มันยังหมายความว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่เจ้าชู้มีเสน่ห์แล้วก็พูดจาก็ดีบุคลิกก็ดีมาครบจริงๆเลยนะครับชาวราศีธนูครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ